มาพบกับปูอีกครั้งนะคะ ไม่ได้อัดคลิปนานเลยค่ะ วันนี้นะคะปูมีอะไรดีๆ สวยๆสำหรับขาซิ่งนะคะ ในชุดแต่ง Almera s-sporty เขาได้ทำนะคะ สเกิร์ตรุ่นใหม่ออกมาค่ะ เรียกว่า Not One มาชมกันเลยค่ะว่า Not One นะคะ เป็นยังไง ตามมาค่ะ
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말
โปรโมชั่นนะคะในสเกิร์ต s-sporty ใช้เงินออกมาเพียง สองหมื่นเก้าพัน อุสองหมื่นเก้าพัน แถมแบบนี้ในส่วนของชุดแต่งรอบคัน ถ้าลูกค้าอยากได้ล้อแม็กสิบเจ็ดนะคะ เพิ่มเงินให้ปูอีก หมื่น ปูจัดให้ค่ะ เป็น สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน คุณลูกค้าจะได้ครบแบบนี้เลย ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักปูได้ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ ยังไม่พอนะคะ ปูยังมีเสื้อของ s-sporty แถมให้ด้วยค่ะ เท่มาก ใส่คู่กับรถรับรองค่ะ ซิ่งไปด้วยกัน แค่นี้นะคะ
이 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은.